ธรรมบรรณาการเรื่อง พระราชาผู้ไม่เชื่อว่าโลกหน้ามี เรื่องโลกอื่นโลกหน้าหรือชาติอื่นชาติหน้าและเรื่องนรกสวรรค์ตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญยังเป็นปัญหาข้อข้องใจของคนส่วนมาก ปัญหาแบบนี้ในสมัยครั้งพุทธกาลเคยมีคนไปทูลถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านไม่ทรงตรัสถึง เพราะไม่ใช่เป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์หรือไม่ใช่เป็นข้อปฏิบัติเพื่อการสิ้นกิเลส หรือทำให้ถึงการพ้นทุกข์ เพราะพระพุทธเจ้านั้นท่านทรงสอนเฉพาะเรื่องของความทุกข์และการดับทุกข์เท่านั้น ถ้าพระองค์จำเป็นที่จะทรงตรัสถึงก็ทรงตรัสอย่างไม่ยืนยันว่ามีหรือไม่มี แต่ทรงตรัสไว้ระหว่างกลางของความมีและไม่มี หลักของพระพุทธศาสนานั้นตั้งอยู่ในทางสายกลางไม่ยืนยันอย่างสุดโต่งเพียงฝ่ายเดียวว่ามีหรือไม่มี จะว่ามีหรือก็ไม่ใช่จะว่าไม่มีหรือก็ไม่ใช่ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมจนรู้แจ้งเห็นจริงเท่านั้นที่จะทราบว่ามีหรือไม่มี ในสมัยปัจจุบันนี้ยังมีคนอีกเป็นส่วนมาก ที่มีความเห็นเพียงอย่างเดียวว่าโลกหน้าหรือชาติหน้าไม่มี สัตว์ที่เป็นอุปปาติกะเช่นเทพหรือเทวดาไม่มีนรกสวรรค์และผลของกรรมดีกรรมชั่วไม่มี ซึ่งความคิดเห็นตลอดถึงความเข้าใจดังกล่าวนี้จัดว่าเป็นความเห็นที่ไม่ถูกต้องเพราะเป็นมิจฉาทิฏฐิ จัดว่าเป็นความเห็นที่มีอันตรายมากเพราะถ้าบุคคลใดมีความเข้าใจเช่นนี้แล้วก็จะทำให้ไม่เกรงกลัวต่อผลของบาปกรรม อันจะเป็นเหตุให้คนทำความชั่วกันมากขึ้น ในพระสุตตันตปิฎกทีฆนิกายมหาวรรค ว่าด้วยปายาสิราชัญญสูตรได้กล่าวถึงเรื่องความเห็นผิดของพระเจ้าปายาสิผู้ครองเสตพยนครผู้ไม่เชื่อเรื่องตายแล้วเกิดหรือชาติหน้าเรื่องนรกสวรรค์ผลของกรรมดีกรรมชั่ว ได้โต้ตอบปัญหากับพระกุมารกัสสปะเถระไว้อย่างละเอียด จึงใคร่ขอนำเรื่องดังกล่าวมาเล่าสู่ท่านผู้ฟัง พระเจ้าปายาสิได้ตรัสแก่พระกุมารกัสสปะ ว่ามีมิตรสหายตลอดถึงญาติทั้งหลายของพระองค์เป็นส่วนมากที่ประพฤติชั่วมีประการต่างๆเมื่อบุคคลเหล่านั้นเจ็บไข้ซึ่งพระองค์เห็นว่าจะไม่หายแน่ จึงเสด็จไปหาและรับสั่งว่าถ้าไปตกนรกเพราะประพฤติชั่วจริงตามคำสอนของสมณพราหมณ์บางพวกที่สอนกันแล้วขอให้กลับมาบอกด้วย พวกเขาเหล่านั้นรับคำแล้วตายไปก็ไม่เห็นมีใครกลับมาบอกเลยพระองค์จึงไม่เชื่อว่าโลกอื่นหรือนรกสวรรค์มี พระกุมารกัสสปะจึงกล่าวเปรียบเทียบให้เห็นว่าเปรียบเหมือนโจรคนหนึ่งที่ทำผิดแล้วราชบุรุษจับได้ก็นำตระเวนไปสู่ที่ประหารชีวิต โจรเหล่านั้นจะขอผัดผ่อนไปบอกพวกพ้องหรือญาติมิตรสหายก่อนจะได้หรือไม่ พระเจ้าปายาสิตรัสตอบว่าไม่ได้ พระกุมารกัสสปะจึงกล่าวว่าผู้ที่ทำความชั่วก็เช่นกันถ้าไปตกนรกก็คงจะไม่ได้รับอนุญาตจากนายนิรยาบาลให้มาบอกแน่ พระเจ้าปายาสิจึงได้ตรัสอีกว่าพระองค์เคยสั่งคนที่ทำความดีว่าถ้าตายไปได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์เพราะประพฤติดีตามคำสอนของพวกสมณพราหมณ์บางพวกแล้ว ขอให้กลับมาบอกพวกนั้นรับคำแล้วตายไปก็ไม่เห็นมีใครมาบอกพระองค์จึงไม่เชื่อว่าโลกอื่นนรกสวรรค์มี พระกุมารกัสสปะจึงกล่าวเปรียบเทียบว่า เปรียบเหมือนคนตกลงไปในหลุมอุจจาระมิศีรษะ พระองค์สั่งให้ราชบุรุษช่วยยกขึ้นจากหลุมนั้นเอาซี่ไม้ไผ่ปาดอุจจาระออก ทำความสะอาดหมดจดแล้วนำพวงมาลัยเครื่องลูบไล้และมีผ้าราคาแพงมาให้นุ่งห่ม พาขึ้นสู่ปราสาทบำเรอด้วยกามคุณห้าบุรุษนั้นอยากจะลงไปอยู่ในหลุมอุจจาระอีกหรือไม่ พระเจ้าปายาสิตรัสตอบว่าไม่อยากลงไป พระกุมารกัสสปะจึงกล่าวว่าเพราะเหตุไร พระเจ้าปายาสิตรัสตอบว่า เพราะอุจจาระไม่สะอาดมีกลิ่นเหม็นปฏิกูล พระกุมารกัสสปะจึงกล่าวว่ามนุษย์ก็เป็นผู้ไม่สะอาดมีกลิ่นเหม็นปฏิกูลสำหรับเทวดาทั้งหลาย พวกที่ทำความดีที่ไปสู่สวรรค์จึงไม่กลับมาบอก พระเจ้าปายาสิจึงได้ตรัสแย้งอีกว่า พระองค์เคยสั่งคนที่ทำความดีว่าสมณพราหมณ์บางพวกกล่าวว่า ผู้ทำความดีจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ถึงความเป็นสหายของเทพชั้นดาวดึงส์ เมื่อท่านทั้งหลายไปเกิดเช่นนั้นแล้วขอให้กลับมาบอกเราด้วย พวกนั้นรับคำแล้วก็ไม่กลับมาบอกเลยพระองค์จึงไม่เชื่อว่านรกสวรรค์มี พระกุมารกัสสปะจึงกล่าวว่าหนึ่งร้อยปีของมนุษย์เป็นคืนหนึ่งกับวันหนึ่งของเทพชั้นดาวดึงส์ สามสิบราตรีเป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีหนึ่งพันปีทิพย์เป็นประมาณแห่งอายุของเทพชั้นดาวดึงส์ ผู้ทำความดีที่ไปเกิดในที่นั้นคิดว่า อีกสักสองสามวันจะไปบอกพระเจ้าปายาสิจะมาบอกได้หรือไม่ พระเจ้าปายาสิตรัสตอบว่ามาไม่ได้เพราะข้าพเจ้าคงตายไปนานแล้ว แต่ใครบอกแก่ท่านเล่าว่าเทพชั้นดาวดึงส์มีอายุยืนขนาดนั้นข้าพเจ้าไม่เชื่อเลย พระกุมารกัสสปะจึงกล่าวว่าเปรียบเหมือนคนที่เสียจักษุมาแต่กำเนิดมองไม่เห็นอะไรเลย จึงกล่าวว่าสีดำสีขาวสีเขียวสีเหลืองแสดแดงไม่มี คนที่เห็นเช่นนั้นก็ไม่มีดวงดาวดวงจันทร์พระอาทิตย์ไม่มี ผู้เห็นดวงดาวพระจันทร์พระอาทิตย์ก็ไม่มี เพราะข้าพเจ้าไม่รู้ไม่เห็นสิ่งนั้นจึงไม่มีดังนี้ผู้นั้นจะกล่าวชอบหรือไม่ พระเจ้าปายาสิตรัสตอบว่ากล่าวไม่ชอบ พระกุมารกัสสปะจึงกล่าวว่าพระองค์ที่ปฏิเสธเรื่องเทพชั้นดาวดึงส์ก็เป็นเช่นนั้น สมณพราหมณ์บางพวกที่เสพเสนาสนะป่าอันสงัดไม่ประมาททำความเพียรชำระทิพยจักษุมองเห็นโลกนี้โลกอื่นและสัตว์อุปปาติกะด้วยจักษุอันเป็นทิพย์เหนือจักษุของมนุษย์มีอยู่ เรื่องของปรโลกพึงเห็นอย่างนี้ไม่พึงเข้าใจว่าจะเห็นได้ด้วยตาเนื้อนี้ พระเจ้าปายาสิจึงทรงตรัสอีกว่า พระองค์เคยเห็นสมณพราหมณ์ที่มีศีลมีธรรมอันงามแต่ใครมีชีวิตไม่อยากตายใคร่ความสุขเกลียดความทุกข์ จึงทรงคิดว่าก็เมื่อสมณพราหมณ์ผู้มีศีลมีธรรมอันงามเหล่านี้รู้ตัวว่าตายไปแล้วจะดีกว่า ชาตินี้ก็ควรกินยาพิษเชือดคอตายผูกคอตายหรือโดดเหวตายเสีย แต่เพราะไม่รู้ว่าตายไปแล้วจะดีกว่าชาตินี้จึงรักชีวิตไม่อยากตาย ใคร่ความสุขเกลียดความทุกข์ ข้อนี้เป็นเหตุให้พระองค์ไม่ทรงเชื่อว่าโลกอื่นมีสัตว์อุปปาติกะมีผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วมี พระกุมารกัสสปะกล่าวเปรียบเทียบว่ามีพราหมณ์คนหนึ่งมีภรรยาสองคนคนหนึ่งมีบุตรสาวอีกคนหนึ่งมีครรภ์จวนจะคลอดแล้ว ต่อมาพราหมณ์นั้นถึงแก่ความตาย มานพผู้เป็นบุตรจึงได้พูดกับมารดาเลี้ยงว่า ทรัพย์สมบัติทั้งปวงนี้ตกเป็นของข้าพเจ้าหมดของท่านไม่มีเลยขอท่านจงมอบให้แก่ข้าพเจ้า นางพรามณีผู้เป็นมารดาเลี้ยงตอบว่า จงรอก่อนจนกว่าเราจะคลอดถ้าคลอดเป็นชายก็จะได้ส่วนแบ่งส่วนหนึ่งถ้าเป็นหญิงทรัพย์ทั้งหมดก็จะตกเป็นของเจ้า แต่มานพนั้นไม่ยอมเจ้าให้ได้นางพรามณีจึงถือมีดเข้าไปในห้องแล้วผ่าท้องตนเองเพื่อจะดูว่าเด็กในท้องเป็นชายหรือหญิง จึงเป็นการทำลายตัวเองทำลายชีวิตทำลายเด็กในครรภ์ทำลายทรัพย์สมบัติ เพราะเป็นคนโง่เขลาแสวงหาสมบัติโดยไม่แยบคายจึงถึงแก่ความพินาศ สมณพราหมณ์ผู้มีศีลมีธรรมอันดีที่เป็นบัณฑิตย่อมไม่ชิงสุขก่อนที่จะสุข ย่อมจะรอจนกว่าจะสุขและเมื่อท่านมีชีวิตอยู่ก็ปฏิบัติเพื่อประโยชน์และความสุขแก่หมู่ชนเป็นอันมาก เพื่อทรงอนุเคราะห์โลกเพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ พระเจ้าปายาสิทรงตรัสแย้งต่อไปอีกว่า เคยตรัสสั่งให้ลงโทษโจรที่จับได้ โดยให้จับใส่ลงไปในหม้อทั้งเป็นปิดฝาแล้วเอาหนังสดรัด เอาดินเหนียวที่เปียกยาให้แน่นยกขึ้นสู่เตาและจุดไฟ เมื่อรู้ว่าผู้นั้นตายแล้วก็ให้ยกหม้อลง กระเทาะดินที่ยาออกเปิดฝาค่อยๆมองดูเพื่อจะได้เห็นชีวะดวงจิตหรือวิญญาณของโจรนั้นออกไปก็ไม่เห็นเลยจึงทำให้ไม่เชื่อว่าโลกอื่นมี พระกุมารกัสสปะกล่าวว่าทรงรำลึกได้หรือไม่ว่าเคยบรรทมหลับกลางวันแล้วทรงฝันเห็นสวนป่าภูมิสถานและสระอันรื่นรมหรือไม่ พระกุมารกัสสปะกล่าวถามว่าในสมัยนั้นหมู่คณะและเด็กๆเฝ้าพระองค์อยู่ใช่หรือไม่ พระเจ้าปายาสิตรัสว่าใช่ พระกุมารกัสสปะกล่าวว่าพวกเขาเหล่านั้นเห็นชีวะของพระองค์เข้าออกหรือไม่ พระเจ้าปายาสิตรัสว่าไม่เห็น พระกุมารกัสสปะจึงกล่าวว่าคนมีชีวิตยังไม่เห็นชีวะของพระองค์ผู้ทรงพระชนชีพอยู่เข้าออกเหตุไฉนพระองค์จะทรงเห็นชีวะของคนตายเข้าออกเล่า นอกจากนี้แล้วพระเจ้าปายาสิยังมีความเห็นอีกหลายข้อซึ่งสรุปความแล้วล้วนแต่เป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งนั้น เพราะพระองค์ถือวัตถุที่มองด้วยตาเนื้อเห็นเป็นใหญ่ ในที่สุดพระกุมารกัสสปะก็กล่าวแสดงให้พระเจ้าปายาสิ เลิกจากความเห็นผิดเหล่านั้นเสียโดยยกข้ออุปมาเปรียบเทียบให้พระเจ้าปายาสิ เห็นโทษของการเห็นผิดว่ามีอันตรายอย่างไร จึงหวังว่าคำโต้ตอบระหว่างพระเจ้าปายาสิกับพระกุมารกัสสปะนี้ คงจะทำให้ท่านผู้มีความสงสัยหรือมีความเห็นเพียงอย่างเดียวว่าโลกหน้าหรือชาติหน้าไม่มี นรกสวรรค์เทพเทวดา และผลของกรรมดีกรรมชั่วนั้นไม่มีเปลี่ยนมามีความเห็นที่ถูกต้องเสียใหม่ อย่างน้อยก็ขอให้มีความเชื่อไว้ก่อนว่าสิ่งเหล่านั้นมีอยู่จริงเพราะความเชื่อดังกล่าวนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เป็นสัมมาทิฏฐิเหมือนกันแต่เป็นสัมมาทิฏฐิขั้นต้นที่จะนำไปสู่ความเป็นสัมมาทิฏฐิขั้นสูงต่อไป